ตุ้ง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  เรียนท่านผู้มีอุปการะคุณโปรดทราบ รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนามุ่งร้ายต่อบุคคลที่ถูกเอ่ยถึงหรือล้อเลียนแต่อย่างใด จึงเรียนมาเพื่อทราบ ตึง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  อย่าดราม่านะเว้ย โทดโทษ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจีนแดงวันนี้อยู่กับผม emp chamokung แล้วก็ emp notynote ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูคู่แข่งของนักร้องชื่อดังนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นพันแรปหน้าไฝนะฮะเขาบอกว่าเขาชื่อแรปเขกนะฮะเขาจะมา ร้องบทเพลงที่ไม่มีดนตรีให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ไปดูกันครับว่าแรปเขกเนี่ยจะสู้แรปเอกได้ไหมครับ ไปเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอบทเพลงแรปเขกซึ่งเป็นเรื่องราวชีวประวัติชีวิตของผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ดับเบิลดีฮิมดับวิสาผิดเพลง โจโจผมชื่อเขกชื่อเขกผมชอบดูทีวีแม่ผมเลยให้เขกทีวีผมเป็นคนมีไฟ ผมเป็นคนตั้งใจและไม่ชอบให้ใครมายืมตังค์ผม ผมทุ่มเทเต็มที่ทุ่มเทอย่างดีให้หน้านี้เป็นศิลปินดีๆแรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าไฟ แรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าใหม่เปิดจงเปิดจวยออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจ้โจ้บ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแม่ผมโดนเจ้ามือแดกหวยชีวิตผมคงจะเจริญผมเป็นคนจันไรผมเป็นเพียงหน้าใหม่ที่คอยอยากได้รับโอกาสมาพร้อมมุ่งมั่นสัญญาสร้างสรรค์อาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มีฮีแรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าไฟ แรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าใหม่เปิดจงเปิดจวยออกมาแล้วให้โอกาสผมรับฟังผมโจ้โจ้บ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยแม่ผมโดนเจ้ามือแดกหวยชีวิตผมคงจะเจริญผม เป็นคนจันไร ผมเป็นเพียงหน้าใหม่ที่คอยอยากได้รับโอกาสมาพร้อมที่ศรีธัญญามูลนิธิอาสาด้วยหัวใจทั้งหมดที่มีฮีแรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าไฟ แรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าใหม่เปิดจงเปิดจวยออกมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผมโจ้โจ้อยากฟังเพลงดีอยากฟังเพลงมันต้องตั้งใจฟังแรปเขกไอ้ยะเฉยเฉย แรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าไฟแรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าใหม่เปิดจงเปิดจวยมาแล้วให้โอกาสผมรับฟังผมบ้านผมไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยไอสัตว์ผิดท่อนแรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าไฟ แรปเขกแรปเขกพันแรปหน้าใหม่เปิดจงเปิดจวยออกมาแล้วให้โอกาสผมรับฟังผมโจ้โจ้ จบแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแรปเขกนะฮะที่เราสรรหามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน คิดว่าแรปเขกกับแรปเอกเนี่ยใครเจ๋งกว่ากันนะครับ ก็รีบคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะฮะและอย่าลืมติดตามผลงานของพวกเรานะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท empchannel ดอท คอม แฟนเพจของพวกเราก็มีตรงนี้นะฮะ ไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ไปพูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แรปเขกด้วยนะฮะข้างล่างแถวๆปุ่มกดไลค์นะฮะ สวัสดีครับ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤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  강남스타일.